ต้านไม่ไหว ลูกยางสาวไทย แพ้เยอรมนีศึก VNL 2025 สัปดาห์ 3 นัด 2 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพลาดท่าแพ้ให้กับเยอรมนี 0-3 เซต ในการแข่งขันวอลเลย์บอลแชมป์ลีก 2025 VNL สัปดาห์ที่ 3 นัดที่ 2 ที่เมืองอาร์ลิงตัน รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงเช้า มืดวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมา ภายใต้การคุมทีมของโค้ชอ๊อต เกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรทีมสาวไทยอันดับ 19 ของโลก ลงสนามพบกับเยอรมนีทีมอันดับ 11 ซึ่งสถิติก่อนเกมไทย เคยชนะเพียง 2 จาก 8 ครั้งที่เจอกัน รายชื่อผู้เล่นชุดแรกของไทย ประกอบด้วยพรพรรณเกิดปราด ทัดดาวนึกแจ้ง ธนชาสุขสด พิมพิชยาก๊กรัมย์ วริศราศรีทาเลิศ วิมลรัตน์ธนพันธ์ และปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระ รูปเกมเซตแรกทั้งสองทีมเล่นกันอย่างสูสีไทยนำ 13-11 ก่อนที่เยอรมนีจะตีเสมอ และเฉือนชนะไป 26-24 เยอรมนีนำ 1-0 เซต เซต 2 เยอรมนีเริ่มเข้าที่เข้าทำได้เฉียบคมไทย พยายามเร่งเกมแต่ยังแก้เกมไม่ขาดแพ้ 19-25 เยอรมนีนำ 2-0 เซต เซต 3 เกมของไทยสะดุดตั้งแต่ต้นเยอรมนีเล่นได้อย่างมั่นใจ และรุกหนักจนไทยไล่ไม่ทัน แพ้ 11-25 จบเกมไทย แพ้เยอรมนี 0-3 เซต จากผลนัดนี้ทำให้ทีมชาติไทยแข่งไปแล้ว 10 นัดชนะ 1 แพ้ 9 มี 5 คะแนนอยู่อันดับ 17 ของตารางขณะที่เยอรมนีเก็บชัยเพิ่มเป็นนัดที่ 6 จาก 10 นัดมี 19 คะแนนขยับขึ้นอันดับ 10 ของโลก โปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะลงสนามนัดที่ 3 พบกับทีมชาติสาธารณรัฐโดมินิกันในคืนวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคม 2568 เวลา 4 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย เช้ามืดวันที่ 12 กค.